กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มีกับผมแอดแบงค์เช่นเคยนะและคลิปนี้เราก็จะมาสปอยอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่า Spare Me Get Lost ก็จะเป็นซีซั่นที่ 2 ตอนที่ 5 แล้วนะครับสามารถรับชมอนิเมะเรื่องนี้แบบถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง WeTv เลยแต่ถ้าหากทุกท่านขี้เกียจไปดูเองก็สามารถฟังผมสปอยณตอนนี้ได้เช่นเดียวกันเอาละถ้าพร้อมกันแล้วเรากำลังสปอยตอนที่ 5 กันนะครับสวัสดีท่านผู้ชมชาวซีดัตทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ทางช่องซีดัตของพวกเราก็มีระบบสมัครสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยหากใครที่อยากจะดูสปอยล่วงหน้าก่อนใครก็สามารถสมัครได้ที่หน้าช่องได้เลยโดยระบบสมัครสมาชิกนั้นทางเราจะลงอนิเมะถังซานไว้นะครับมีกี่ภาคก็ลงทุกภาคมันนั่นแหละบอกได้เลยว่าดูกันยาวๆเลยอ่ะอย่าลืมพากันไปสมัครระบบสมาชิกเพื่อมาเป็นครอบครัวซีดัตด้วยนะครับหลังจากที่เหลียงเช่อเห็นว่ามอเตอร์ไซค์ของตัวเองวิ่งหนีได้เนี่ยเขาจะทำไงล่ะครับก็วิ่งตามสิแต่ด้วยความเร็วของเขาในปัจจุบันนี้ก็ไม่สามารถตามพระเอกทันขณะเดียวกันนั้นเองรถทัวร์ที่สวนทางมาก็ถึงกับตกใจเลยครับเมื่อเห็นว่ามอเตอร์ไซค์นั้นกำลังลอยมาทางพวกเขาแต่ก่อนที่จะเข้าปะทะกันก็พบว่ามอเตอร์ไซค์นั้นเนี่ยได้ลอยข้ามหัวของพวกเขาไปเลยซึ่งก็เป็นฝีมือของพระเอกที่กระโดดหลบไปนั่นแหละฮะทางด้านเหลียงเช่อในตอนนี้ก็ถึงกับเหนื่อยหอบไม่สามารถวิ่งตามพระเอกได้ทันแล้วเขาก็ไม่คิดจะตามมอเตอร์ไซค์นั้นไปแล้วเลยครับเขาจึงโทรบอกให้หลีเทียนไปเจอกันที่ตีนภูเขาเดี๋ยวเขาจะรีบวิ่งไปเดี๋ยวก็ถึงทำเอาหลีเทียนที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับตกใจทำไมถึงวิ่งล่ะมอเตอร์ไซค์มึงล่ะเหลียงเช่อก็ได้พูดขึ้นมาด้วยความโกรธว่ามอเตอร์ไซค์ของเขานี่กำลังวิ่งหนีเข้าไปน่าจะเป็นฝีมือของใครสักคนอะนะอย่าให้ตูจับได้นะมึงไม่นานหลีเทียนก็ได้มาสมทบกับเหลียงเช่อเขาก็ถามเลยครับว่าใครเป็นคนเอามอเตอร์ไซค์ของเหลียงเช่อไปแน่นอนว่าเหลียงเช่อเองก็ไม่รู้หลีเทียนก็เกิดความสงสัยเลยครับเหลียงเช่อนั้นอยู่ระดับดีขั้นกลางแล้วนี่ทำไมวิ่งตามไอ้หัวขโมยนั้นไม่ทันล่ะทำเอาเหลียงเช่อที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับหงุดหงิดตัวอายุ 25 แล้วเพิ่งจะเคยเจอสถานการณ์แบบนี้เป็นครั้งแรกนี่แหละและใครจะไปรู้บางทีไอ้หมอนั่นมันอาจจะอยู่ระดับ 4 ก็เป็นได้หลีเทียนก็สงสัยอีกว่าคนระดับนั้นทำแบบนี้ไปทำไมกันเหลียงเช่อก็เกิดความสงสัยว่าหลีเทียนนั้นทำข้อมูลรั่วไหลหรือเปล่าหลีเทียนก็รีบปฏิเสธเลยครับบางทีเขาคนนั้นอาจจะเป็นคนของเทียนหลัวก็ได้เหลียงเช่อก็บอกว่าเรื่องนั้นช่างมันละกุญแจสำคัญนั่นก็คือสิ่งของที่อยู่ในภูเขานี้พวกเขานั้นต้องรีบละเรื่องนั้นฉันก็รู้อยู่หรอกแต่ว่าภูเขาสุริยันจันทราเนี่ยมันจะอยู่อีกไกลเลยนะเราน่ะต้องวิ่งอีกหลายสิบกิโลเลยพอรู้แบบนั้นทั้งสองก็ถึงกับท้อเลยครับทางด้านกลุ่มเทียนหลัวในตอนนี้ก็สังเกตเห็นว่ามีใครบางคนกำลังแบกมอเตอร์ไซค์วิ่งอยู่ทางหลวงทำให้พวกเขาก็เกิดความสงสัยเลยครับเพราะเขาคนนี้วิ่งเร็วซะจนกล้องนั้นจับแทบไม่ทันทำเอากล้องนั้นไม่เห็นใบหน้าด้วยซ้ำพวกเขาก็สงสัยว่าน่าจะเป็นผู้ฝึกตัวระดับ 4 ขึ้นไปและคิดว่าอาจจะเป็นคนของเบื้องบนแต่ถึงกระนั้นหัวหน้าหน่วยก็ได้สั่งให้ตรวจสอบเรื่องนี้อย่างละเอียดเลยครับและตั้งด่านเพื่อหยุดเขาคนนั้นซะซึ่งจนถึงตอนนี้พวกเขาก็ยังไม่ได้พบเจอเพกและไม่ได้ข้อมูลอะไรเลยพอพวกเขาเนี่ยดันมาตั้งด่านในเมืองอะนะส่วนเพกของเราเนี่ยขึ้นไปบนภูเขาคงจะเจอกันอยู่หรอกแต่ภาพมาที่เพกของเราที่อยู่บนภูเขาพอมาถึงภูเขาเขาก็ได้ทิ้งมอเตอร์ไซค์ลงพื้นเลยครับพร้อมกับนึกถึงคำพูดของหลี่เทียนที่เขาเคยพูดเอาไว้ว่าเข็มทิศของเขานั้นสามารถสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่างดังนั้นบนภูเขานี้เนี่ยมันจะต้องมีเบาะแสอะไรบางอย่างแน่เมื่อเพกคิดได้แบบนั้นก็ถอดจิตตรวจสอบดูเลยครับจนได้พบเข้ากับกลุ่มก้อนพลังงานอะไรบางอย่างที่อยู่อีกภูเขาลูกหนึ่งเพกที่เห็นแบบนั้นก็รีบวิ่งไปยังสถานที่นั้นทันทีซึ่งมันก็เป็นหุบเขาธรรมดาที่ไม่มีอะไรเป็นพิเศษเลยครับแต่ว่าพื้นด้านล่างเนี่ยมันเหมือนจะมีใครบางคนมาขุดเอาไว้พอเพกกระทืบเท้าลงไปดูนี่ก็พบว่าข้างล่างเนี่ยมันกลวงเพกที่ได้ยินแบบนั้นจึงได้นำหอกขึ้นมาเมื่อกวนดินดูก็พบว่าข้างล่างเนี่ยมันมีแผ่นไม้ปกคลุมอยู่เพกที่เห็นแบบนั้นก็ดีใจมากเลยครับและรีบพังไม้นั้นทันทีซึ่งมันก็ได้เกิดเป็นหลุมขนาดใหญ่จากนั้นเพกของเราก็ได้กระโดดลงไปข้างล่างข้างในเป็นโพรงถ้ำมืดๆเลยครับและเพกที่ตัดสินใจเดินสำรวจนั้นก็ได้ไปเหยียบกับดักเข้าแต่โชคยังดีที่ทักษะของเพกในตอนนี้หลบกับดักได้อย่างง่ายดายเพกของเราก็เดินสำรวจไปเเรื่อยๆจนได้ไปพบเข้ากับห้องห้องหนึ่งตรงกลางจะมีแท่นที่มีแสงจันทร์สาดส่องลงมานะและบนนั้นเนี่ยก็มีกระจกสีทองครึ่งซีกเพกก็ได้หยิบกระจกชิ้นนั้นขึ้นมาตรวจสอบก่อนที่จะถ่ายเทพลังเข้าไปในกระจกเพื่อจะสังเกตว่ากระจกนี้ส่องได้ไกลถึงขนาดไหนแต่พอถ่ายเทพลังเข้าไปเท่านั้นเลยครับก็ถึงกับแสบตาทำเอาเพกก็ถึงกับบ่นเลยครับกระจกบ้านเองสินี่มันระเบิดแฟลชชัดๆทำเอาตาแทบบอดเนี่ยทำเอาเพกก็ถึงกับคิดเลยครับว่ากระจกนี้เนี่ยจะมีประโยชน์บ้างไหมเนี่ยขณะเดียวกันนั้นเองระบบของเพกก็แจ้งเตือนถึงแต้มตกใจที่ได้รับมาจากพวกเหลียงเชอร์เพกที่เห็นแบบนั้นก็รู้ได้ทันทีว่าพวกเหลียงเชอร์คงจะมาถึงที่นี่แล้วทางด้านพวกเหลียงเชอร์ในตอนนี้ก็ตกใจมากเลยครับเมื่อมาพบเข้ากับมอเตอร์ไซค์ของตัวเองที่อยู่บนนี้เหลียงเชอร์ก็โมโหมากและคิดว่ายังไงหลี่เทียนนั้นจะต้องทำข้อมูลรั่วไหลแน่ๆทางด้านหลี่เทียนก็ปฏิเสธหัวชนฝาเขารับประกันว่าตรงเขาเนี่ยไม่ได้ทำข้อมูลรั่วไหลกับการอาจจะเป็นเหลียงเชอร์เองนะแต่เหลียงเชอร์ก็บอกว่าเขามาที่นี่โดยที่ไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำและแบบนั้นเขาจะไปทำข้อมูลรั่วไหลได้ยังไงอ่ะไม่ต้องเถียงกันพวกมึงสองคนนั่นแหละทำข้อมูลรั่วไหลอะและเหลียงเชอร์ที่ขี้เกียจจะเถียงเนี่ยก็บอกว่าช่างมันสิ่งสำคัญในตอนนี้ก็คือตามหาของวิเศษเขาก็บอกให้หลี่เทียนรีบนำเข็มทิศขึ้นมาหาซะบางทีเราอาจจะไปก่อนเขาคนนั้นก็เป็นได้หลี่เทียนก็ทำตามที่เหลียงเชอร์บอกพอพวกเขาไปยังสถานที่นั้นก็พบว่ามีคนมาก่อนพวกเขาแล้วเหลียงเชอร์ก็ได้บอกให้หลี่เทียนลงไปสำรวจก่อนเขาเลยครับทำเอาหลี่เทียนก็ถึงกับบ่นว่าทำไมต้องเป็นตูด้วยล่ะเนี่ยเถียงไปเถียงมาหลี่เทียนก็ได้เสนอว่าไม่ต้องลงไปทั้งคู่นั่นแหละแค่จุดไฟเผาให้มันออกมาก็พอละแต่เพกที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้ตะโกนขึ้นมาจากด้านล่างว่าอย่าเพิ่งจุดไฟเผานะเดี๋ยวเขาจะรีบขึ้นไปละเหลียงเชอร์ที่ได้ยินแบบนั้นก็ตะโกนกลับไปว่าใจเย็นไอ้สองข้างล่างนั้นมีอะไรหรือเปล่าพระเอกก็บอกว่ามันมีชิ้นส่วนกระจกที่แตกเหลียงเชอร์ก็บอกให้เพกนำสิ่งนั้นมาให้เขาดูและเขาจะไม่จุดไฟเผาเพกก็ได้โยนเศษกระจกนั้นขึ้นมาให้พวกเหลียงเชอร์ทันทีแต่เหลียงเชอร์ก็สงสัยว่าทำไมมันมีแค่ครึ่งเดียวล่ะพระเอกก็ถึงกับหนักใจเลยครับที่ไอ้พวกนี้มันไม่รู้หาอะไรเลยเขาจึงได้บอกกับพวกเหลียงเชอร์ว่ากระจกนั้นเนี่ยถูกองค์หญิงทุบแตกออกเป็น2ซีกซึ่งซีกหนึ่งเนี่ยจะอยู่บนภูเขาจันทราและอีกซีกหนึ่งเนี่ยจะอยู่ภูเขาสุริยันเหลียงเชอร์ก็ได้หันหน้าไปถามกับหลี่เทียนเลยครับว่ามันเป็นความจริงหรือเปล่าแต่หลี่เทียนเนี่ยก็ไม่รู้เหลียงเชอร์จึงจะไปตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยตัวเองและบอกให้เพกในคอยอยู่ข้างล่างถ้าหากมันเป็นเรื่องจริงเนี่ยเดี๋ยวเขาจะปล่อยเพกขึ้นมาหากเล่นตุกติกเนี่ยเขาจะจุดไฟเผาเพกที่อยู่ข้างล่างเสียเพกก็ตอบตกลงทันทีเลยครับและบอกให้เหลียงเชอร์รีบใช้เศษกระจกเพื่อหาอีกข้างพอเหลียงเชอร์ลองทำดูเท่านั้นเลยครับระเบิดแฟลชมันแยงตาซะเหลือเกินและเพกที่ได้ยินเสียงร้องกาของทั้งสองคนก็เข้าใจได้ทันทีว่าพวกนี้เนี่ยมันคงจะโดนระเบิดแฟลชไปแล้วแน่ๆเขาจึงรีบขึ้นมาและเก็บเศษกระจกนั้นเอาไว้เหลียงเชอร์ที่เห็นแบบนั้นก็โกรธเพกมากพร้อมกับยิงบอลไฟใส่เขาแต่เพกนี่ก็หลบได้จนบอลไฟนั้นเนี่ยไปโดนหลี่เทียนแทนพอรู้สึกตัวอีกทีนี่ก็พบว่าเพกแบกมอเตอร์ไซค์เขาหนีไปอีกแล้วผมละงงว่าทำไมไอ้เพกมันไม่ขี่มอเตอร์ไซค์วะมันจะแบกไปให้เมื่อยทำไมเนี่ยพวกเหลียงเชอร์ที่เห็นแบบนั้นจะทำอะไรได้เลยครับนอกจากจะวิ่งตามไประหว่างนั้นพวกเขาก็ได้เห็นรถของกลุ่มเทียนหลัวผ่านมาพอดีพวกทหารก็ถามกับเหลียงเชอร์ว่าเห็นชายปริศนาที่ขี่มอเตอร์ไซค์บ้างหรือเปล่าพวกเหลียงเชอร์ก็รีบตอบว่าไม่เห็นคนขี่มอเตอร์ไซค์มีเยอะแยะแต่ตายไปพวกทหารที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่สงสัยและจากไปแต่ในตอนนั้นพวกเขาก็ดันนึกขึ้นมาได้ว่าพวกเหลียงเชอร์เนี่ยแต่งตัวไม่เหมือนกับคนท้องถิ่นเลยแล้วพวกนั้นมาทำอะไรที่นี่กันล่ะหลี่เทียนก็จะตอบแล้วเลยครับแต่พอหันมาอีกทีก็เพราะว่าเหลียงเชอร์นั้นได้หายตัวไปแล้วแน่นอนว่าหลี่เทียนที่เห็นแบบนั้นก็รีบสับตีนแตกนั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้พวกเขานั้นโดนจับกุมแต่โชคยังดีของเหลียงเชอร์ที่เขานั้นสามารถหนีไปได้ทางด้านหลี่เทียนนั้นก็ได้ขอให้เหลียงเชอร์ช่วยแต่ว่าเหลียงเชอร์เนี่ยก็วิ่งหนีไปซะอย่างนั้นทำให้หลี่เทียนก็โกรธมากเลยครับที่มีเพียงแค่ตัวเขาที่ถูกจับเขาก็ได้บอกกับพวกทหารว่าคนที่วิ่งหนีไปนั่นคือเหลียงเชอร์ที่เป็นผู้ปลุกพลังคลาสดีเหลียงเชอร์ที่ได้ยินแบบนั้นก็โกรธมากเลยครับและหันมาทำร้ายหลี่เทียนที่บังอาจมาแฉข้อมูลเขาทางด้านหลี่เทียนที่เห็นแบบนั้นก็รีบเอาผ้าคลุมกันไฟออกมา เมื่อพวกทหารเห็นไฟที่เหลียงเช่อปล่อยออกมาเขาก็รู้ได้ทันทีเลยครับว่าเหลียงเช่อนั่นก็คือคนก่อเหตุก่อนหน้านี้ที่ใช้ไฟเผาทำลายล้างสรรพสินค้าไม่นานหัวหน้าหน่วยก็ได้ตะโกนขึ้นมาเลยครับพร้อมกับจะปล่อยพลังทำให้เหลียงเช่อที่เห็นแบบนั้นก็หยุดชะงักเขารู้ได้ทันทีว่าชายผู้นี้คือผู้ปลุกพลังคลาสบีแน่ๆถ้าเกิดเขาหนีมีหวังจบเฮเหลียงเช่อก็ตะโกนขึ้นมาสุดขีดว่าเขานั้นยอมมอบตัวแล้วแต่ก่อนที่พวกเหลียงเช่อจะถูกจับตัวไปเนี่ยหัวหน้าทหารก็มีคำถามหนึ่งอยากจะถามว่าทำไมพวกเหลียงเช่อเนี่ยถึงแบกมอเตอร์ไซค์กันล่ะเหลียงเช่อก็บอกว่าไม่ใช่เขาถ้าจะบอกว่ามีคนมาขโมยมอเตอร์ไซค์พวกเขาเนี่ยจะเชื่อไหมแน่นอนว่าคำพูดนั้นหัวหน้าทหารก็ไม่เชื่ออยู่แล้วแต่ว่าเขาก็สั่งให้ลูกน้องนั้นไปตรวจสอบไม่นานนักหน่วยข่าวกรองก็ได้รายงานมาว่าบริเวณรอบข้างนั้นพวกเขาพบถ้ำแต่ว่าข้างในนั้นก็ไม่มีอะไรอยู่เลยทำให้หัวหน้าทหารก็ไปถามกับพวกเหลียงเช่อว่ามีอะไรอยู่ข้างในนั้นหลี่เทียนก็รีบตอบว่าข้างในนั้นเนี่ยมีกระจกวิเศษแต่ว่าก็ถูกชายที่แบกมอเตอร์ไซค์นั้นขโมยไปแล้วเมื่อหัวหน้าทหารได้ยินแบบนั้นก็คิดว่านั่นอาจจะเป็นสมบัติทางวัฒนธรรมเขาก็เลยรีบถามหาตัวคนร้ายเลยครับว่าเห็นหน้าตาหรือเปล่าพี่หลี่เทียนก็รีบตอบว่าไม่เห็นเพราะว่าเขาดันโดนแสงไฟจากกระจกแยงตาซะก่อนส่วนเพศของเราก็แบกมอเตอร์ไซค์วิ่งหนีอย่างหน้าตาเฉยเลยครับพร้อมกับที่ได้รับแต้มมาจากพวกหลี่เทียนด้วยซึ่งก็ไม่รู้ว่าพวกเขาคุยกันอีท่าไหนเพศของเราก็ได้รับแต้มเยอะซะเหลือเกินส่วนทางด้านน้องเสี่ยวอยู่เนี่ยก็นอนสับผงกอยู่เลยครับเธอนั้นนั่งรอเพกทั้งคืนเลยไม่นานเพกนั้นก็ได้มาถึงน้องเสี่ยวอยู่เนี่ยก็ได้เข้าไปกอดเพกเธอก็ได้บอกกับเพกว่าครั้งต่อไปช่วยพาเธอไปด้วยหน่อยจะได้ไหมเพกก็ตอบตกลงเลยครับก่อนที่น้องเสี่ยวอยู่นั้นจะได้ถามเพกว่าไปขโมยอะไรมาเพกก็บอกว่าเป็นกระจกวิเศษขององค์หญิงหวนเฉิงน่ะเสี่ยวอยู่ที่ได้ยินแบบนั้นก็สนใจขึ้นมาทันทีพี่ได้ขโมยมันมาหรือเปล่าเพกก็บอกว่าไม่ได้นะทำเอาเสี่ยวอยู่ก็งอนเลยครับแล้วรีบเข้าไปนอนและในคืนนั้นเองเพกก็เห็นรถทหารเต็มไปหมดแถมบนรถนั้นเนี่ยก็ยังมีพวกเหลียงเช่ออยู่ด้วยไม่นานนักรถของพวกทหารเนี่ยก็ได้มาจอดตรงใกล้ๆเต็นท์ที่พวกเขาอยู่ทำให้เพกก็สงสัยเลยครับว่าพวกเทียนหลัวอาจจะรู้ว่ามีผู้บุกรุกจากต่างประเทศมาหรือเปล่าแต่ในตอนนั้นเพกก็ได้พบกับเจียงชูอี้ที่อยู่ที่นี่ด้วยเลยครับเพกก็แปลกใจว่าทำไมเจียงชูอี้ถึงมาอยู่ที่นี่ได้เจียงชูอี้ก็บอกว่าที่นี่เนี่ยมีซากโบราณสถานและตอนนี้เขาก็ตามหาตัวเพกอยู่โชคดีนะที่มาเจอเพกอยู่ที่นี่ก่อนที่เจียงชูอี้จะรีบชวนเพกเข้าไปข้างในเพราะว่าคลาสโรงเรียนเต้าหยวนเนี่ยสามารถเข้าไปได้เพกที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับยิ้มเลยครับเพราะนี่เป็นการดีซะเหลือเกินในวันต่อมารถเนี่ยก็ติดทั้งแถวเพราะที่นี่เนี่ยถูกพวกทหารนั้นปิดกั้นเอาไว้ก็คือพวกเขาไม่สามารถขึ้นเขาไปได้แล้วนั่นเองส่วนทางด้านเพกของเราก็ได้ไปยืนยันตัวเพื่อเข้าไปในค่ายทหารแต่ว่าน้องเสืออยู่เนี่ยก็ไม่สามารถเข้าไปได้เพราะว่าเธอนั้นไม่มีเอกสารแต่ว่าเจียงชูอี้นี่ก็เอาเอกสารบางอย่างมาให้ทหารคนนั้นดูเอกสารอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ว่ามันทำให้น้องเสืออยู่นี่เข้าไปได้และข้างในค่ายทหารที่ใหญ่โตนั้นเนี่ยก็ได้มีชายแก่ที่ยืนอยู่กลางน้ำเตะท่าหล่ออยู่เป็นใครก็ไม่รู้นะครับแต่ว่ารู้แน่ๆก็คือเป็นสมาชิกในเทียนหลวงนั่นแหละตอนที่ 6 ผู้ฝึกตนทั่วสารทิศนั้นก็ได้มารวมตัวกันเลยครับพี่แว่นคนนี้ก็ได้พูดขึ้นมาว่าซากปรักผักพังของที่นี่นั้นกำลังจะถูกเปิดออกและเขาจะเป็นผู้นำทีมในครั้งนี้และรับผิดชอบทุกอย่างและที่เนี่ยถึงไม่สามารถมาในวันนี้ได้ก็เพราะว่าเขากำลังแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นที่ชายแดนอย่างไรก็ตามไม่ต้องเป็นห่วงไปเพราะว่าทางเราก็มีผู้อาวุโสเฉินที่แข็งแกร่งติดตามไปด้วยและใครก็ตามที่ต้องการขโมยหรือทำสิ่งไม่ดีในซากปรักผักพังคนผู้นั้นจะต้องถูกกำจัดจากนั้นภาพก็ได้ตามมาที่เพกที่มาหาลุงหลี่พร้อมกับดาบเล่มหนึ่งเพกก็ให้ลุงหลี่ดูดาบเล่มนั้นเลยครับลุงหลี่ก็บอกว่าดาบเล่มนี้เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาในกลุ่มเทียนหลัวเป็นอาวุธที่ธรรมดามากแล้วนะเพกที่ได้ยินแบบนั้นก็มีหน้าที่เสียใจทันที ลุงหลีก็บอกว่าไม่ต้องเป็นต้องเสียใจไป เส้นทางของพวกเรานั้นแตกต่างจากเทียนหลัว พวกเรานั้นฝึกจิตแห่งดาบ สุดท้ายแล้วดาบนั้นก็คือทุกสรรพสิ่ง แต่ที่เพกหนักใจก็เป็นเพราะว่าเขาคิดจะขายดาบเล่มนี้ของเขาอะนะ ถ้ามันไม่พิเศษอะไรเนี่ยก็คงจะขายได้น้อยละสิท่าทำเอาผู้โซลีก็ถึงกับเข่าทรุดเลยทีเดียว ไอ้ห่าเอ้ย ตอนแรกก็นึกว่าอยากจะได้ดาบดีๆมาฝึก ที่ไหนได้มันจะเอาไปขาย ลุงหลีก็เลยสอนพระเอกว่าอย่าได้ยึดติดกับวัสดุมากจนเกินไป แม้ว่าดาบจะทำให้พวกเราเติบโตขึ้นได้ก็จริง แต่อย่าลืมว่าบนโลกนี้ก็มีอีกหลากหลายอาวุธ และเทียนหลัวเองก็เล็งเห็นจุดนั้น พวกเขาก็เลยฝึกนักเรียนตามแบบถนัดของพวกเขา และเนี่ยถึงในกลุ่มเทียนหลัวเนี่ยก็นับว่าเป็นอัจฉริยะเลยก็ว่าได้ เขาที่ประจำการอยู่ชายแดนทางใต้เนี่ยก็ไม่มีใครกล้าฝ่าฝืนกฎหมายเลยทีเดียว ทั้งปราดเปรื่องและมีทักษะในการต่อสู้ที่สูงส่ง แต่อย่างไรก็ตามในโลกของการฝึกจิตนั้น หากไม่มีความรู้ก็ย่อมไม่พบเส้นทาง เพศก็เข้าใจว่าถ้าหากไม่มีความรู้ก็ไม่สามารถฝึกได้งั้นหรอ ลุงหลีก็บอกว่าท่านลู่ซุนเคยกล่าวว่าทุกสรรพสิ่งบนโลกนั้นล้วนแต่มีหนทางของมัน แต่ก่อนที่เพศจะถามอะไรลุงหลีก็บอกว่าลู่ซุนเนี่ยพูดจริงๆ เขานั้นเป็นคนที่ผนวกรวมทั้งศาสนา ลัทธิเต๋าและลัทธิขงจื้อ เขาได้ออกเดินทางเพื่อทำความเข้าใจธรรมชาติของโลก อย่างเช่นหลี่เซียว พอได้ยินว่าเป็นไอ้อ้วนเพศก็ขำไม่หยุดเลยครับ แต่อย่างไรก็ตามในการลงซากปรักผักพังในครั้งนี้ก็มีผู้อาวุโสเฉินคอยดูแลอยู่ เขาใช้เวลาฝึกฝนทักษะมานานหลายทศวรรษ และเขาก็เป็นอีกหนึ่งคนที่แข็งแกร่งเอาการอยู่เลยครับจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาอีกทีในตอนที่เพศนั้นอยู่ที่ค่าย เพศในตอนนี้ก็พยายามสังเกตหาผู้ฝึกตนต่างชาติตามที่พวกหลี่เทียนบอก และจากนั้นพวกเพศนั้นก็ไปหาที่พักกัน ระหว่างทางเซียวอยู่ก็เพลินไปเห็นร้านขายเนื้อเข้าเลยครับ ซึ่งเธอเนี่ยก็อยากจะกินซุปเนื้อนะมากๆ แต่ในตอนนั้นเองเจียงชูอี้ก็ได้เข้ามาบอกกับพระเอกว่าเต็นท์เนี่ยอยู่ทางโน้น พระเอกที่ได้ยินแบบนั้นก็รีบแบกเสี่ยวอยู่ไปทันทีพอมาถึงก็มีพี่อ้วนคนหนึงเข้ามาแนะนำตัวเลยครับ เขานั้นชื่อว่าเฉินจัว เป็นร้อยโทคลาส E นะครับ แต่พี่อ้วนที่ยื่นมือออกไปเนี่ยเจียงชูอี้ก็ไม่จับด้วยซ้ำเพราะว่าเขาเนี่ยคือร้อยโทคลาส D แต่เอ๊ะพี่อ้วนเนี่ยดูเหมือนว่าจะเรดาร์พังแล้วนะ หลงเสน่ห์เจียงชูอี้ตูเข้าให้แล้ว แต่พอรู้ว่าเจียงชูอี้เป็นร้อยโทคลาส D ก็ถึงกับอึ้งไปเลยทางด้านเพศของเราก็รีบไปแนะนำตัวกับพี่อ้วนเลยครับ เพราะว่าเพศสังเกตเห็นว่านาฬิกาของพี่อ้วนเนี่ยน่าจะแพงน่าดู ผมเป็นร้อยโทคลาส E นะครับยินดีที่ได้รู้จักนะ แต่ด้วยสายตาของเพศที่จ้องมองนาฬิกาของพี่อ้วนขนาดนี้เนี่ยก็ทำเอาพี่อ้วนนั้นระแวงเลยเลยครับ ในตอนนั้นเองพี่หลอที่อยู่ด้านหลังเนี่ยก็ได้แนะนำตัว เขาเนี่ยมีชื่อว่าเกาเฉิงอี้ เป็นร้อยโทคลาส D นะครับที่อยู่ชายแดน เขาก็ได้ถามกับเพกว่าในซากปรักผักพังครั้งก่อนคุณไม่ได้ทำผลงานอย่างนั้นเหรอทำไมถึงได้เป็นแค่ร้อยโทคลาส E ล่ะ ส่วนพี่อ้วนที่เห็นว่าพี่หลอเป็นผู้ฝึกตนเช่นเดียวกันนั่นก็ถึงกับตกใจเลยครับ และโกรธในเวลาเดียวกันที่นายเบิร์นฉันก็เพราะแบบนี้สินะณตอนนั้นเพกก็ได้ตอบกับพี่หล่อว่าเขาเนี่ยเป็นผู้ปลุกพลังคลาส E ดังนั้นระดับของเขาคงจะต่ำเกินไปที่จะได้รางวัลแหละนะ พี่หล่อที่ได้ยินแบบนั้นก็แปลกใจเล็กน้อย หายากนะเนี่ย เวลานั้นเองพี่อ้วนที่สังเกตเห็นว่าเพกพาน้องมาด้วยเนี่ยเขาก็ได้กระซิบบอกเพกว่าท่านลูส่วนได้เคยตรัสเอาไว้ ว่าในการต่อสู้นั้นไม่ควรจะมีภาระ การที่คุณเอาภาระอย่างเช่นครอบครัวมาแบบนี้เนี่ยมันไม่ก้าวหน้านะ เพกที่ได้ยินแบบนั้นก็มีท่าทีที่แปลกใจ เอ๊ะ งั้นเหรอ แต่เขาได้ยินมาว่าลูซุนไม่เคยพูดแบบนั้นนะ คงต้องเรียกมาถามให้แน่ใจซะละ แต่มันคงยากที่จะทำแบบนั้นแหละนะ งั้นมาว่างเดี๋ยวฉันจะพานายไปพบกับลู่ซุนก็แล้วกัน พี่อ้วนนี่ก็ตกใจจนช็อกไปแล้วที่เพกล้อเล่นแรงขนาดนี้ จากนั้นก็ถึงเวลาพักกลางวัน พวกเพกก็ได้ออกมาต่อคิวรับอาหาร ซึ่งน้องเสี่ยวอยู่ของเราเนี่ยก็ขอแต่เนื้อเลยครับไม่เอาผักและในตอนที่กำลังกินอาหารกันอยู่นั้นน้องเสี่ยวอยู่ก็ขอลงไปในซากปรักผักพังในครั้งนี้กับเพกด้วยเลยครับเพราะถ้าพูดตามตรงแล้วน้องเสี่ยวอยู่ในเก่งกว่าพี่อ้วนที่นั่งข้างๆนั่นซะอีกแหมอย่าได้ดูถูกเขาไปสิบางทีเขาอาจจะมีบางอย่างติดตัวก็เป็นได้นะบางอย่างที่ว่าเนี่ยคือไขมันน่ะเหรอเพกก็ถึงกับอึ้งเลยครับที่เสี่ยวอยู่พูดแบบนั้นแต่พอเอาเข้าจริงแล้วเสี่ยวอยู่ก็เก่งกว่าพี่อ้วนนั่นแหละเพราะว่าระดับพลังของเสี่ยวอยู่ในตอนนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นผู้ปลุกพลังคลาสดีได้เลยและไม่ใช่ว่าเพกไม่อยากพาเสี่ยวอยู่เข้ามาได้ซากปรักผักพังด้วยหรอกแต่ว่าจะพาเสี่ยวอยู่เข้าไปยังไงเนี่ยสิทางด้านพี่อ้วนในตอนนี้เนี่ยก็กำลังสืบประวัติพวกเพกอยู่โดยพี่หล่อเนี่ยก็ค่อนข้างมีผลงานในชายแดนเลยทีเดียวพี่อ้วนก็ตกใจไม่น้อยเลยครับเมื่อเห็นประวัติของพี่หล่อและก็จางชูอี้แต่เมื่อเห็นประวัติของเพกเท่านั้นแหละครับก็ตกใจแทบช็อกเพราะผลงานของเพกนั้นมีมากล้นซะเหลือเกินและด้วยว่าในการลงดันครั้งก่อนเนี่ยเขาแทบจะเป็นแกนหลักเลยก็ว่าได้ทั้งการต่อสู้กับพวกทหารไม้โครงกระดูกนับพันรวมไปถึงแม่ทัพของฝั่งศัตรูอีกและหลังจากที่กินข้าวกันเสร็จแล้วเพกของเราก็มาหาผู้ฝึกตนจากต่างประเทศอีกเช่นเคยพวกพี่อ้วนก็สงสัยแล้วครับว่าเพกในกำลังมองหาใครอยู่เพกก็ถอนหายใจเฮือกหนึ่งและบอกว่าไม่ค่อยมีคนใส่นาฬิกามาเลยแฮะพี่อ้วนที่ได้ยินแบบนั้นก็รีบบอกเลยครับว่านาฬิกาของเขาเนี่ยราคา 80,000 แต่ว่าเขาก็ไม่ค่อยใส่มานักหรอกเพราะว่าเขายังมีอีกหลายเรือนเลยที่บ้านขณะเดียวกันนั้นเจียงชูอี้ก็ได้พูดขึ้นมาว่าหวังว่าการลงดันในครั้งนี้คงจะไม่เหมือนกับคราวก่อนนะและพวกพี่อ้วนก็ได้ถามกับเพกว่ารู้จักเจ้าฉินฉีหรือเปล่าเพราะเห็นว่าเพกนั้นมาจากเมืองเดียวกับเธอข่าวลือว่าเธอนั้นเป็นอัจฉริยะเลยนี่เพกก็บอกว่าใช่แล้วล่ะข่าวลือนั้นไม่เกินจริงเลยเจ้าชินฉีนั้นแข็งแกร่งมากการลงดันครั้งก่อนเธอก็มีบทบาทมากเลยล่ะไม่นานเจ้าชินฉีนั้นก็ได้มาถึงที่นี่โดยความงามของเธอนั้นก็ทำเอาพวกพี่อ้วนสนใจพวกเขาเนี่ยก็พยายามเข้าไปทักทายชินฉีแต่ก็แน่นอนเลยครับว่าถูกเมินทั้งคู่หลังจากนั้นในขณะที่เดินเล่นกันอยู่นั้นเพกก็ได้ถามกับพี่อ้วนว่ารู้อะไรเกี่ยวกับผู้อาวุโสเฉินบ้างไหมพี่อ้วนก็เกรงเลยครับเมื่อได้ยินแบบนั้นและบอกว่าไม่รู้อะไรมากแต่ว่าอย่าได้ไปพูดภาษาต่างประเทศต่อหน้าเขาเชียวล่ะเพราะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างอารมณ์ไม่ค่อยดีในนี้หรอนะหลังจากนั้นพอกลับมาที่เต็นท์เจียงชูอี้ก็ได้ถามกับพระเอกที่เจ้านาฬิกาของคนพวกนั้นตั้งขนาดนั้นคิดจะทำธุรกิจที่ซากปรักผักพังอีกหรือไงพระเอกก็บอกว่าแน่นอนอยู่แล้วเพราะเขาจำเป็นจะต้องใช้เงินล่ะนะเจียงชูอี้ก็บอกว่าสักวันหนึ่งเนี่ยพระเอกจะต้องได้เลือกว่าจะปกป้องพระเอกหรือเงินพอถึงวันนั้นนายจะเลือกอะไรล่ะพระเอกก็บอกว่าแน่นอนสุภาพบุรุษนั้นต้องอยู่คู่กับเงินอีกอย่างเขาเนี่ยก็เป็นเด็กกำพร้าที่เลี้ยงน้องมาด้วยตัวคนเดียวดูเหมือนว่าเจียงชูอี้ก็จะได้รับคำตอบแล้วเลยครับซึ่งเขาเนี่ยก็เชื่อในตัวของพระเอกอยู่แล้วจากนั้นเจียงชูอี้ก็ได้ให้พระเอกดูข้อมูลที่เขาได้รับมาซึ่งดูเหมือนว่ามอนของซากปรักผักพังแห่งนี้เนี่ยจะแข็งแกร่งกว่ามอนครั้งก่อนแล้วนะเวลาในการนั้นเองน้องเซลอยู่เนี่ยก็ได้เข้ามาหาพระเอกเธอนั้นไปเจอสถานที่ที่สวยงามมาก็เลยอยากจะให้พระเอกได้ไปถ่ายรูปให้เธอสักหน่อยนึงพอไปถึงที่นั่นพวกเขาก็ได้เจอเข้ากับผู้อาวุโสเฉินแหละครับพวกพระเอกจะเห็นแบบนั้นก็จะเดินจากไปแต่ผู้อาวุโสเฉินเนี่ยก็ได้หยุดเอาไว้ใครใช้ให้พวกเธอไปกันฮะและดูเหมือนว่าผู้อาวุโสเฉินเนี่ยก็จะรู้จักพระเอกเลยครับเพราะว่าไอหลีเซียวเนี่ยมันมาพูดเรื่องพระเอกให้เขาฟังตลอดแถมเขาก็ยังรู้มาว่าพระเอกนั้นเป็นลูกศิษย์ของผู้อาวุโสหลีอีกด้วยก่อนที่ในตอนนั้นผู้อาวุโสเฉินจะได้สำแดงพลังของตัวเองให้กับพวกพระเอกดูเลยครับทำเอาฟ้าแยกนกตายเลยทีเดียวผู้อาวุโสเฉินก็ได้บอกว่าผู้อาวุโสหลีไม่ได้สอนสิ่งนี้ให้เจ้าหรือพร้อมกับเขาที่ได้ชักชวนให้พระเอกมาเป็นลูกศิษย์ของเขาเพราะผลงานที่พระเอกทำออกมาในการลงดันครั้งก่อนเนี่ยมันเตะตาเขามากๆพระเอกก็รีบกล่าวปฏิเสธเลยครับผมไม่มีความตั้งใจจะทำแบบนั้นนะครับผู้อาวุโสเฉินที่ได้ยินแบบนั้นก็เป็นปลื้มนะครับดีปฏิเสธก็คือปฏิเสธตกลงก็คือตกลงตรงไปตรงมาดีหนุ่มสาวก็แบบนี้แหละนะก่อนที่เขานั้นจะหันไปถามกับเสี่ยวอยู่แน่นอนว่าเสี่ยวอยู่เธอก็รีบบอกว่าเธอไม่เต็มใจผู้อาวุโสหลีที่ได้ยินแบบนั้นก็มีอารมณ์ด้านลบขึ้นมาทันทีพระเอกก็แปลกใจเล็กน้อยเลยครับทั้งที่เมื่อกี้เขาก็ปฏิเสธไป แต่ว่าผู้อาวุโสเฉินก็ไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลยกับการในตอนที่เสี่ยวอยู่ปฏิเสธเขากลับมีอารมณ์ด้านลบซะงั้นระหว่างนั้นผู้อาวุโสเฉินก็ได้บอกให้พวกเพกนั้นกลับไปฝึกกันได้ละเพื่อเตรียมตัวที่จะลงดันในครั้งนี้แต่ในตอนที่ผู้เพกกำลังเดินจากไปอยู่นั้นผู้อาวุโสเฉินก็ได้พูดขึ้นมาว่าสาวน้อยเธอคือผู้ตื่นรู้สินะเจ้าอาจจะซ่อนมันจากคนอื่นได้แต่มันซ่อนจากสายตาข้าไม่ได้หรอกนะเพกก็ได้ถามถึงระดับความสามารถของน้องเสี่ยวอยู่เพกก็ตอบว่าถ้าหากวัดแล้วก็น่าจะเป็นผู้ปลุกพลังคลาสดีทำเอาผู้อาวุโสเฉินที่ได้ยินแบบนั้นก็ยิ่งอยากจะได้เสี่ยวอยู่เข้ามาเป็นศิษย์เลยครับหากมาอยู่กับข้าแล้วก็ในประเทศนี้คงไม่มีใครกล้ารังแกเธอแน่เธอเต็มใจที่จะมาอยู่กับฉันหรือเปล่าแน่นอนว่าน้องเสี่ยวอยู่ก็ปฏิเสธทันควันถ้ามาจะให้ของขวัญด้วยนะไม่ไปค่ะทำเอาผู้โซเชียลที่โดนปฏิเสธหนักๆเข้านั้นก็ถึงกับโมโหละฮะแต่โชคยังดีที่ในตอนนั้นเนี่ยจู่ๆบริเวณนั้นก็เกิดหมอกควันขึ้นผู้โซเชียลก็รู้ได้ทันทีว่าซากปรักผักพังนั้นได้ถูกเปิดออกแล้วเขาก็ได้สั่งให้ทุกคนนั้นรีบมารวมตัวกันจากนั้นในระหว่างที่เดินทางกันอยู่นั้นเพื่อนก็ได้ถามถึงพลังพิเศษของพี่อ้วนเลยครับพี่อ้วนก็บอกว่าถ้าบอกแล้วอย่าขำเขานะก็คือถ้าอิ่มแล้วก็จะไม่หิวทำเอาเพศก็ถึงกับงงเลยครับว่าพูดอะไรกันอยู่เนี่ยซึ่งพลังพิเศษของพี่อ้วนนั้นก็เหมือนกับการจำศีลนั่นเลยครับกินอาหารตุนไว้แล้วจะไม่หิวเพราะเขาสามารถกักเก็บพลังงานได้ถึง15วันเลยทีเดียวอ๋องั้นเองหรอกเหรอแหมเป็นทักษะที่ดีเลยทีเดียวนะเนี่ยหลังจากนั้นพี่อ้วนก็ได้ถามกับพระเอกว่าทำไมถึงได้พาน้องเสี่ยวอยู่มาด้วยล่ะเนี่ยมันไม่อันตรายหรอในตอนนั้นผู้อาวุโสเฉินก็ได้บอกว่าใจเย็นไอ้สองเด็กคนนั้นน่ะแข็งแกร่งกว่านายซะอีกนะแทนที่จะสนใจในตัวของคนอื่นสนใจตัวเองก่อนจะดีกว่าอย่าทำให้ฉันขายหน้าไปหน่อยเลยเหมือนว่าผู้อาวุโสเฉินจะเกี่ยวข้องกับพี่อ้วนคนนี้เลยครับไม่นานพวกเขาก็ได้มาถึงที่ซากปรักผักพังเป็นที่เรียบร้อย